อ่ะคลิปนี้ครับผมจะหลังจากเมื่อนี้ผมปั่นผ้าแล้วเนาะจะเขามาเบิ่งว่า เครื่องปั่นมันทำงานแบบใดนะครับเครื่องปั่นผ้าเนาะ อันนี้เป็นเครื่องปั่นผ้าเครื่องใหญ่ หยอดทีละสามสิบบาทนะครับ หยอดทีละสามสิบบาท นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปั่นน้อย นะครับเครื่องปั่นน้อยของซัมซุง ปั่นทีละ ยี่สิบบาท นะครับ นะครับ ภายในเขาก็จะเป็นแบบนี้เครื่องปั่น ซัมซุงพี่น้อง ในผมสิมาให้เบิ่งเครื่องปั่นที่ผมปั่นนี่เนี่ย เครื่องใหญ่สามสิบบาทว่าเขาทำงานแบบใดผ่านไปแล้ว สิบห้านาที นะครับ กำลังปั่นอยู่ พี่น้องว่ามันสิสะอาดบ่ เนี่ยมันปั่นแบบนี้ไหม ปั่นก็แกกก็แกกก็แกกอยู่แนวนี้ มันสิสะอาดหย่อนอยู่บ่นี่ มันบ่ได้ไปไสมาไสเด้ผ่านนี่ อ้าวซักผ้าบ่
เอ้า วันผู้ใด
มันสิสะอาดหย่อนอยู่บ่คือหมุนก็แกกก็แกกแนวนี้ ฮะ
สา
แม่นบ่มันไปปั่นยามใด
หมุนที่แรกมันก็นั่นตัวมัน
หึ มันนี่หยัง
หลายโหดที่นั่น
เอา ของเจ้าแห้งหลายตัวเต็มกระตาคือกันตัวน่ะ
เออนั่นล่ะ
คือมันบ่ทันยุบบ่มันต้องยุบลง
มันโยบ มันปั่นน้ำหนักไปซื่อ
อ๋อ มันจะผ่านไปสิบนาทีนะ
ๆข่อยมันหลายคนแล้วข่อย
อ๋อ แนวนี้แหละ ซักแล้วก็ต้องมานั่งยืนถานั่งถามัน
ว่าจะมายืนถ่ายนี่เป็นชั่วโมง
หาไปนอนก็สินอนหลับนี่จากมันอีกละ
กับผู้เพิ่นอยู่ตากให้ผมได้เด้อตัว
โอ้ซ่อนตัวขอบ่เมียเจ้าได้เอาสิบาทนะ
เออ
จังว่าอยากหาเมียแล้วโอ้ยากหลาย
โอ้ยอยากชอบ อยากได้เมียที่ตัวเนี้ย
เออ
สวัสดีกับเพิ่นได้ก็คือเมียจมอยากหัวล่ะ
ว่าแต่ ออกเวรมาเนี่ยโอ้ย
มันทาบัดนี้
โอ้แต่สิจมอีหยัง
ถ้ามาห่อนทำไมนี่ห่อนจะสอบจะเสี่ยวเลย บ่มีลูกมีเมียก็ซักเอาเองว่า
ฮะ เป็นนำผู้บ่ถือดอก
เออมันคือหมุนแนวนี่
จังว่าเนี่ยหมุนแนวนั้นมันสิสะอาด
ปกติต้องหมุน
เออมันก็หมุนรอบๆตัว
หมุน ลืมมาให้ฮอดเวลาปีนบ่
สิปีนไปไสอีก
จักแล้ว
เราต้องเราต้องปีนเอาบ่
บ่แล้วมันก็สิปีนของมันเองตัวหมุนได้รอบมันแล้ว
บ่ อืม